ภาษาไทย ไทย เวอร์ชั่นสำหรับการแนะนำแบบพูดคุย สวัสดีครับค่ะวันนี้ผมฉันอยากจะมาแนะนำโอกาสดีๆ ที่เพิ่งค้นพบมาชื่อว่า Save Club ครับค่ะผมฉันมักจะหาข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมออนไลน์ที่ให้คุณค่าจริง ๆ อยู่เสมอ และโปรแกรมนี้ตอบโจทย์ได้ สอง อย่างที่สำคัญมาก คือช่วยให้คุณประหยัดเงิน และยังช่วยให้คุณสร้างรายได้อีกด้วยครับค่ะ Save Club คืออะไร Save Club เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ระบบสมาชิก โดยจุดประสงค์หลักคือช่วยให้เราประหยัดเงินในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นค่าของกินของใช้ในบ้านการทานอาหารนอกบ้านการเดินทางหรือแม้แต่การช้อปปิ้งต่างๆ แต่ Save Club ไม่ใช่แค่ให้ส่วนลดธรรมดานะครับค่ะยังมีโปรแกรมพันธมิตร Affiliate Program ที่ช่วยเปลี่ยนการประหยัดของคุณให้กลายเป็นรายได้จริง ๆ สำหรับผมฉันการเข้าร่วม Save Club เป็นเรื่องง่ายมาก เพราะของหลาย ๆ อย่างที่ผมฉันซื้ออยู่แล้ว ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ช่วยประหยัดไปพร้อม ๆ กับการสร้างรายได้ใหม่ได้ด้วย เรียกได้ว่าได้ประโยชน์สองต่อเลยครับค่ะ เมื่อคุณเป็นสมาชิก Save Club คุณจะได้รับอะไรบ้าง หนึ่ง. ส่วนลดจำนวนมาก มีข้อเสนอส่วนลดมากกว่า หนึ่ง ล้านรายการจากร้านค้าปลีกกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น แห่งร้านอาหารกว่า ห้าหมื่น แห่ง และพันธมิตร ด้านการเดินทางมากกว่า แปดแสนห้าหมื่น แห่งข้อเสนอเหล่านี้เป็นของจริง และคุณสามารถใช้ได้กับร้านที่คุณน่าจะคุ้นเคย และใช้บริการเป็นประจำ สอง. ประหยัดค่าเดินทาง หากคุณชอบเดินทางคุณจะชอบฟีเจอร์นี้แน่นอน เพราะคุณสามารถจองโรงแรม และทริปเที่ยวผ่านพอร์ทัลสมาชิกของคุณโดยตรง และราคาในนั้นมักจะถูกกว่าที่คุณจะเจอบนเว็บไซต์ท่องเที่ยวยอดนิยม แล้วเรื่องรายได้ล่ะ มีแน่นอนครับค่ะ ระบบพันธมิตรของ Save Club ทำงานแบบนี้ครับค่ะ โบนัสเริ่มต้นเร็ว Fast Start Bonuses เศร้าคุณจะได้รับเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์ ถึง สามสิบสอง ดอลลาร์สำหรับทุกคนที่คุณแนะนำเข้าร่วม และเงินนี้จ่ายทุกสัปดาห์เลยครับค่ะ ค่าคอมมิชชั่นแบบ Matrix Matrix Pay เศร้าระบบ Matrix สอง เอ็กซ์ สิบหก ช่วยให้คุณสร้างรายได้จากสมาชิกในทีมของคุณแม้แต่คนที่ถูกวางโดยระบบ Spillover เข้ามาในทีมของคุณ โบนัสจับคู่ Matching Bonuses เศร้าคุณสามารถรับสูงสุดถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่ทีมของคุณทำได้ ค่าคอมมิชชั่น วี ไอ พี ได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมจากสมาชิก วี ไอ พี ในเครือข่ายของคุณ พูลผู้นำ Leadership Pool เศร้าสมาชิกที่มีตำแหน่งสูงกว่า จะได้รับส่วนแบ่งรายได้รายเดือนของบริษัท สรุปความเห็นส่วนตัว ผมฉันประทับใจกับ Save Club มาก เพราะช่วยให้ผมฉันประหยัดเงินในชีวิตประจำวัน และสร้างรายได้เสริมไปพร้อมกันหากคุณกำลังมองหาโอกาสที่ถูกกฎหมาย และช่วยให้คนอื่นประหยัดเงินแถมยังช่วยสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วยผมฉันแนะนำว่าอย่าพลาดโอกาสนี้เลยครับค่ะ มาร่วมกันทำให้การจัดการเงินขอ